นี่อยากดูกูอยากดูกูอยากดูกู อยากดูกู
อ่าขอเชิญกันทะลักฮะกันทะลัก เดี๋ยวจะไม่ขำก็จะถีบให้นะกันทะลัก นี่ มีสะดุด แค่รับไมค์ก็ให้เป็นผู้รับผู้ผู้หญิงเลยดิไม่ใช่ ขึ้นมาแต่แรกเป็นผู้หญิงเอาใหม่ลงใหม่ใหม่เอาขึ้นมาแบบผู้หญิงผู้หญิงสุดๆเลยคุณต้องมีกระติกกระจริตหน่อย
กระเทยเจอกันกระเทยเจอกัน
เข้าวินเข้าวิน
สวัสดีค่ะ เนียงชมโอ้ยนะธนกรจันทานี่นะบอกนะ อำเภอกระจังหวัดศรีสะเกษนะสมเด็จฮุนเซนส่งเข้าประกวดด้วย นะจ๊ะ
เอาบอกส่งเข้าประกวดนะจ๊ะ จับนี่คืออะไรจับอะไรไว้เนี่ย ฮะ ของเขาเนี่ย อ่าไปดูนะคณะกรรมการนะฮะ
เมื่อกี้ลูกนะ เมื่อกี้ลูก
เออว่าไงหลานเอ้ย ทำเคี้ยวหมากอะไร อันนี้ อันนี้นะฮะเป็นพ่อของไอ้แป๊ะเมื่อกี้นะฮะ พ่อลูกมาเจอกัน อ่านะฮะ
สวัสดีค่ะดิฉันหนูแอมมังบอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
นี่ เป็นละครดังแน่นอนบ้านทรายทองนะฮะ อันนี้นะ นางทรมานไม่ใช่พจมานนะฮะ โอ้โหถ้าเป็นกระเทยอย่างนี้นะ ว่าเดินยืนทั้งคืนไม่มีใครเอาหรอก อ่าพระเขาหลบหลบแล้วฮะ สามีเขาจะมาถ่ายรูปนะฮะ เป็นสามีนะฮะสามีอยู่ข้างล่าง อ่าโอเคนะฮะ
สวัสดี
อะไรสวัสดี
ค่ะ ดิฉัน ผมบางบ่อปลาสลิดบางบ่อส่งเข้าประกวดค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ให้กระจายกระจายกันหน่อยกูมองไม่เห็นหน้าเลยทุกคน หลบหน้าหลบตากันเหลือเกิน อ๋อเขาเชิญเชิญหมงอ่ะหมง เฮ้ยทำไมพวกเราไม่ไม่มานั่งข้างหน้ากันเนี่ยเพราะอะไรผมบอกแล้วมันไกลไป เออมานั่งข้างหน้ากันให้หมดเลยมันจะได้ดูสนุกสนานเฮฮากัน กันเองไปอายอะไร สามีเป็นอย่างนี้ทำใจไม่ได้เหรอ พวกพวกนี้พวกเราเอาเมียเราลูกทั้งหลายอะ เห็น เห็นเห็นพ่อตัวเองแต่งเห็นผัวตัวเองแต่งแล้วทำใจไม่ได้ เออมานั่งนั่งนั่งหน้ากัน อ่า สามท่านนั้นกระแทงอยู่หน้ามานั่งหน้ากันสิ ใครน่ะ อ๋อ พระอิ๋วน้องเบียร์มานั่งมานั่งหน้ากันนี่ไปแอบอย่างนั้น คิดว่าผีขนุนไม่ได้นะ มานี่สิฮะ ทีหลังคุณจะแต่งชุดอย่างนี้คุณโกนขนตรงนี้ออกนิดนึงนะ มันแหลมออกมาฮะ ไม่รู้มึงจะขำอะไรนักหนา อ่าฮะตรงนี้รายการด้านหน้านะฮะหมงขา อันนี้ชื่อเตชื่อเล่นชื่อหมงชื่อเต็มชื่อหมงงอยนะฮะหมงหมงยืนงอยฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหมงค่ะ ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
อะไรพูดอะไรให้ดีๆหน่อยฮะ ใครส่งเข้าประกวดแล้วฮะ
นิ่มซิ่งเสงบริษัทขนส่งค่ะ
นะจ้าอย่าลืมนะจ๊ะ อะไรนะฮะ
นิ่มซิ่งเสงค่ะ
หน้าอย่างนี้นิ่มจิมเสงประกวด มาจากเฮ้ยมาจากไหนนิ่มจิมเสงเนี่ย
ขนส่งค่ะ
ส่งอ่านะจ๊ะอย่าลืมฝากเขาด้วยสิฝากฝากฝากมาแล้ว
ฝากด้วยนะจ๊ะ
เออ ให้มันเป็นผู้หญิงหน่อยนะเว้ย
ดูเดินดูเดินดูเดิน
เขาไม่ได้ต่อยมวยนะเฮ้ย ผู้หญิงผู้หญิงเลยยังไง เฮ้ย ใครถ่ายให้ดาราสองดูด้วยนะเว้ย ไอ้ ไอ้นิดไปไหนวะนิด อ๋ออยู่นี่ ดูไว้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบอยบอยร้อยเรื่อง
สวัสดีนะครับ ทรงตัวไม่อยู่
จะเล่นค่ายเขมรก็ไม่บอก
สวัสดีนะครับผมโอ้ยค่ะ
ไม่ผม
ขอโทษนะครับขอความเมตตากรุณาวันนี้ด้วยครับ
ครับอีกละ ไอ้ผู้หญิง
ค่ะ
ทำไม
เออมีประท้วงแล้ว
สวัสดีนะครับบอยค่ะ บ้านเลขที่เก้าสองสี่ส่งเข้าประกวดนะจ๊ะ
แหมเมียตบมือใหญ่เลย อ่าชื่อเอ้ยไอ้ผัวเดือนนะคะคุณนฤทธิ์ค่ะ จะดูนะกระเทยรุ่นป้านะฮะ เจ้า เจ้าป้ามาแล้วนะฮะ
เอ
เออ้
ย
นี
เอ่
อ่อ้นช้อยเมื่อคืนโดนน้ำมี่แดดเท่าไหร่ฮะ
ย
อ่านะฮะแนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นสาวมาจากกรุงเทพนะคะ ดวงเดือนแซ่ไหลส่งเข้าประกวดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากกรุงเทพเหรอฮะแต่ดูดั้งแล้วไม่น่าใช่นะฮะ เอาใหม่นะเอาไหนรายงานดูใหม่สิฮะ
หนูเป็นสาวมาจากกรุงเทพนะคะ ชื่อดลิศนะคะ ดวงเดือนแซ่ไหลส่งเข้าประกวดและประกวดค่ะ
ประจวบ เพราะนะฮะไปหาใครที่ประจวบเหรอฮะ
เอ่อ
มีญาติอยู่ประจวบเหรอฮะ
รีบไปหน่อยค่ะ
แซ่ไหลหรือไส้ไหลฮะ
แซ่ไหลค่ะ
แซ่ไหลนะ
เข้าส่งเข้าประกวดค่ะ
โอเค
นะจ๊ะ
อ่าอ่าเสียงตบมือด้วยนะฮะอย่านั่งเฉยดิฮะไลค์กดแชร์นะฮะ กดไลค์กดแชร์นะฮะ อ่า สมควรบางบ่อฮะ
ควอนตี้ควอนตี้ควอนตี้อย่าเปิดกระเป๋านะ
อันนี้อะไรอ่ะเนี่ยกระเป๋าเหรอ สมบัติหรือว่าสรพงษ์ อะไร ไอ้ ขาดไม่ได้พวกนี้ลิกซึมนะ ขาดไม่ได้เลย
ชื่นใจค่ะ
ชื่นใจนะฮะ
ของมันต้องมีค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้คิดว่าหมอไม่มองไกลๆไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าคิดเป็นโคมไฟที่เดินถือ หาแขก
ไม่มีเหลือชีวิตไม่มีเลยค่ะวันนี้วันเดียวค่ะ
นี่แต่งตัวเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ค่อนข้างเต็มที่ค่ะ
อายเมียไหม
อายมาก
อายเมียไม่ถามอายลูกสาวไหมลูกสาวนั่งอยู่อะ
สาวไม่กล้ามองค่ะ
ลูกสาวเวลาพ่อออกมานี่ลูกสาวอย่างนี้ นานๆทีนะลูกนะให้พ่อเขาปล่อยนะลูกนะเพราะอยู่บ้านอ่ะ อยู่บ้านเขาอดมากอดมากเลย ต้องพอดีต้องไปแอบแต่งตัวผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำแต่งเรียบร้อยก็ออกมานะ
ต้องไปกับพวกคุณนางบินนี่แหละพาไป ไปไหนก็ไปคุณนางบินค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามือเอาเอาปากเอาทำไมใกล้ปากนิดนึงนะ
ฉัน โอ้ยจะจะจะอันตรายค่ะอันตรายช่วงนี้อันตรายค่ะ
อันตรายเหรอฮะทำอะไรคะเนี่ย
แอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะอ๋อฉีดนะไปกระดูกเหมือนกันนะ เอาใกล้ปากหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ ควรบางบ่อค่ะแพกุ้งบางบ่อส่งเข้าประกวดนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เออฝากเนื้อฝากตัวกับประธานเลยนะแหมทำ แล้วอยู่เป็น อ่ะไหนๆบางบ่อกันมาแล้วมาอาทิตย์มานี่อาทิตย์อาทิตย์ คนไหนมีอาทิตย์ยกมือสิ มีอาทิตย์นี่เดียว มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่ นี่ฮะอาทิตย์อยู่เพิ่งฮะเมียมานี่มานี่มานี่ มาอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึกไงบ้างฮะ
ตอบดีๆนะ
สามีแต่งตัวอย่างนี้แล้วมีความรู้สึกไงบ้างฮะ ฮะ
สนุกมาก
สนุกมากนะจะให้แต่งนี้ตลอดไปไหมฮะ
ก็ดีนะคะ
<laughs> คนนี้นะเป็นภรรยาของคุณอาทิตย์นะฮะ ค่ะนี่หน้าตาเหมือนคนสาวเหนือเลยนะเขาสาวเหนือป่ะ
คนกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรก็คือเกือบเหนือนะ อ่ากลางๆเหนือเชิญเข้าที่แล้วนะฮะอย่ามาชมยนชมสามีมากนะตอนนี้ แต่งตัวพอก็แต่งตัวผู้หญิงเริ่มสวยกับเมียอีก อ่า เอาเลยค่ะเต็มที่เอาให้ฮา
สวัสดีค่ะ อาทิตย์บางบ่อนะคะ สมควรบางบ่อส่งเข้าประกวดนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์เดียวกันหรือเปล่าอ่ะ กี่แถวนี้กี่แถว ห้าแถวนี่สี่แถวครึ่ง
ขึ้นนะคะ
อีก มันเจ็บไม่เสร็จ มันเจ็บฮะ ก็เลยไม่เสร็จได้สี่แถวครึ่งฮะ ขอเชิญ เฉลียวนะครับเฉลียววัดบัวส่งเข้าประกวดมาเลยฮะเฉลียว เดี๋ยวดูขึ้นการขึ้นเวทีเขานี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไม่หาไม่ไม่เอาตังค์ไม่หาไม่เอาตังค์ ไม่หาไม่เอาตังค์ ไม่หาไม่เอาตังค์นะฮะ เห็นไหมไม่หาไม่เอาตังค์ไม่หานะ เออเห็นใช้ได้ขนาดนิ่งเห็นไหมคุณก็หากันเลย เชิญนะฮะ เอาให้หาตึมๆเลยนะฮะ
สวัสดีนะคะ ท่านประธาน
นี่อยู่เป็นอยู่เป็น
สวัสดีเว้ย สวัสดีนะคะท่านประธานค่ะ สวัสดีนะคะคุณตาย สวัสดีท่านที่นั่งข้างๆคุณตายทุกท่านเลยนะคะ
เวลาเล่นไพ่นะกุมารมาตลอดทีนี้ไม่เอากุมารมา อ่ะ
สวัสดีนะคะหญิงใหญ่
<laughs> นู่นฝากเนื้อฝากตัวข้างนอกเขาเลยฮะ
สวยแล้วค่ะ เอ้า นี่มีคนมานั่งดูเลยเหรอ
มีสิ
เอ้าโอ้โห
เขาไม่เคยเห็นของแปลกฮะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ
กราบสามที กรา
แล้วตอนนี้ไม่ถ่ายรูปอ่ะพี่
บ อ๋อ
บันทึกวิดีโอด้วยป่ะครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พอแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวเลยเร็ว
ก็อีฉันมีชื่อว่าเฉลียวนะคะ นามสกุลสั้นๆ บุญน้อยนะคะอ๋อสืบพันธุ์
สืบพันธุ์
<laughs> ลืมนามสกุลตัวเอง ชื่อเล่นชื่อบุญกลุ่มนะคะ
บุญอะไรนะ
บุญกึมค่ะ
บุญกึมสะกดยังไงคะกึม
ค่ะ กอจะอึงอกอมกึม ก็ ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วก็ดีใจมากนะคะไม่มีอะไรจะพูดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
อาจารย์ไม่มีอะไรพูดลงเวทีไปเลยนะคะโอเคค่ะอะไรนะคะ
ที่ค่ะขอโทษ ไม่เขาจะลาก็
ค่ะ ช่วยกันช่วยกันขำหน่อยสิขำนิดเดียว
โกด้วย โกหกข้างโก
ไอ้ไก่โต้งมาเร็ว
ไก่ต้องมาอึมมากเลยแบบอึมมากเลย
ไก่โต้งนะฮะ
สวัสดีนะคะ
ไก่โต้งนี้นะฮะเป็นอะไรที่เขา พยายามมากเลยนะฮะ เมื่อวานเรามากันนะฮะเป็นขบวน ไก่โต้งรู้ข่าวฮะ ไก่โต้งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับตีรถจากหาดใหญ่มาเชียงใหม่นะฮะลองคิดดูว่ากี่พันกิโล นะมาทำไมคะไก่โต้ง
อยากอยาก อยากมาค่ะ
อยากมาทำอะไรคะ
ติดตามตลอดค่ะมาแล้วมีความสุขค่ะ
ก็คือมาช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จิตใจเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมครับผม
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
อ่าแนะนำตัวเลยฮะไก่โต้ง
ค่ะสวัสดีค่ะไก่โต้งนะเคฟแซบนะคะ จากหนองคายค่ะ ปู่ตูนเป็นผู้สนับสนุนนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่าเสียงด้วยนะครับปูตูน สนับสนุนนะฮะเมียกุ้งนะฮะ เดินหน่อยเดินเป็นผู้หญิงหน่อย ไปกุ้งมาไหนกุ้งอ่ะ แหมถ้าหัวขึ้นนะเป็นเล่นในโทรศัพท์ทำไมไม่มอง เชิญนะ เดินเลยผู้หญิงนะผู้หญิงหน่อย ตาดาดันตาดาดันตันตาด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 ันตาดาดันตันตาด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 ันตาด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 ันตาดันตัน คนนี้ชื่อกู เดี๋ยวถามนิดนึงความในใจนิดนึงอ่ะถือ เมื่อวานนี้ทำไมขับหกร้อยเอ่อร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเพราะอะไรฮะ
แข่งกับเวลาครับ เดี๋ยวจะดึกเกินไป
เอาใหม่นะฮะ เมื่อวานนี้ทำไมกูขับรถร้อยห้าหกสิบเพราะอะไรนะฮะ
พอดีเวลามันจำกัดค่ะ
อืม
ต้องรีบเดินทางมาที่หมายให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันดึกแล้วค่ะ
อืมแข่งกับเวลาเหรอฮะ
เดอะฟ้าค่ะแข่งกับเวลา
อืม แล้วได้ได้ที่ที่หนึ่งในได้รางวัลอะไรนะฮะชนะเวลาแล้วได้รางวัลอะไรฮะ
ได้ทานอาหารค่ะ
ขากลับพรุ่งนี้ไม่เกินร้อยยี่สิบนะฮะ
กำหนดร้อยเดียวค่ะ
ร้อยให้ร้อยยี่พอนะ
ไม่ได้ค่ะราคาไม่บอกข่าวค่ะ
อ่าแนะนำตัวเลยนะฮะคุณกูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกูนะคะ นายกุ้งค่ะ ส่งประกวดค่ะ
นะจ๊ะอย่าลืมสิฮะ
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
คืนนี้นะจ๊ะสามสามกองเอาไหมคะ
ได้จ้ะ
โอเคเสียงตบมือให้กูหน่อยนะฮะกำลังใจเท่าไหร่แต่เขาก็มาเข้ามากันหนึ่งปทุมนะฮะขอเชิญเลยครับชื่ออะไรไม่ทราบ น้องบอลมาเลยน้องบอล เชิญเลยฮะนี่ อันนี้มากับใครนะฮะ โอ้โห พามาไกลนะฮะ
สวัสดีเจ้า ตบมือเลยครับโอ้ตบมือเลยเจ้า กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกทุกท่านเจ้าข้าเจ้าเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่คนเดียวเจ้า วันนี้จะบอกคำขวัญหนึ่งคำขวัญของเชียงใหม่ที่ข้าเจ้าแต่งขึ้นมาใหม่นะเจ้าตั้งใจฟังดีเด้อ ดอยสุเทพมีกระผี โสเพณีงามสง่า กระเทยล้วนงามตา งามล้ำค่าเชียงใหม่บ้านเฮาเจ้า
อ่าตบมือนะฮะ
ขอขอบคุณ บริษัทยาหม่องกาลิงปิ้งเขียดโดยพี่ต่ายสายทานนะเจ้าส่งเข้าประกวด ขอบคุณเจ้า
อ่าขอเชิญไปด้วย ขอให้โชคดีนะฮะ ฮะกระเทยมิตรเฮ้ยยุทธหรือ
ไม่ใช่ครับ
ยุทธหรือหรือประยุทธ์
ยงยุทธครับยงยุทธประยุทธ์ไม่เอาครับ
ยงยุทธโอ้ยตกใจ
ว่าจะเปลี่ยนชื่ออยู่ครับ
เชิญเลยฮะ นี่เดินผู้หญิงแล้วเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยุทธหนองแคนะคะสระบุรีส่งเข้าประกวดคุณแม่ค่ะนะ นะจ๊ะ
ไอ้ไอ้ที่ไหนวะไอ้ยอดมีคู่แข่ง
เตรียมกันมาค่ะ
ค่ะโอเคโอ้โหนี่ แต่หน้ามันสวยนะมันแต่งมาหน้ามันสวยนะไอบีอ่ะ แปดร้อยนะคืนนี้ถ้าใครจะสนใจมันอ่ะ
สวัสดีค่ะ วีวีค่ะ ฝากเดี๋ยวฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าวันนี้ยังไงเดี๋ยวจะขอฝันนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปละค่ะ
สั้นจะได้ใจความเออ
เจ็บปวดทั้งกายและใจ เป็น เพราะชายคนนั้น
ไอ้คมนี่ไอ้คมเนี่ย <laughs> อ่ะคนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้คนนี้เขาต้องออกที่หลังเพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าตัวเต็ง แต่ตอนนี้จะเป็นตัวเก่งนะฮะ ของงานในวันนี้โอ้โหเขา จัดมาแบบ นั่นมากเลย
พี่ท็อปอย่าลืมตัดคะแนนมันด้วยนะคะ
ทำไมคะ
มันยืนเยี่ยว
<laughs> โอ้โหคณะกรรมการฟังด้วยนะครับมันยืนเยี่ยวนะฮะ
เยี่ยวผิดกติกาเป็นผู้หญิงต้องนั่งเยี่ยว
นะครับ ถูกต้องฮะ นั่งเยี่ยวไม่ได้ครับมันลากพื้นนะฮะผม ขอเชิญเลยนะครับคนสุดท้ายเชิญทางนี้เลยค่ะดูแต่เขาเป็นผู้ชายแท้เขาเดินเหมือนผู้หญิงไม่ได้หรอก นี่ นี่ดูสายตาเขาซะก่อน
เมื่อคืนยังกินเหล้าขาวอยู่เลย
เดี๋ยวกูดูก่อน เออไม่มีขวดเหล้าไหม อ่ะแนะนำตัวเลย
พี่ท็อปว่าสัมภาษณ์ห่างๆล่ะอดใจไม่ไหวหรือว่าอดกินกินเหล้ามันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอดใจไม่ไหวไม่ใช่นะ ทนกินเหล้าออกไม่ได้
เสร็จหรือยังคะ
อ่าเสร็จหรือยัง ใครจะแนะนำตัวเสร็จหรือยัง
สวัสดีค่ะ วันลีค่ะ มามีรัตนาส่งเข้าประกวดค่ะ เอ่อ
ร้ายนะร้ายนะ
เอ่อวันลีนะคะ อย่างที่ท่านรู้เป็นผู้ที่กตัญญู
ขอนิดนึงให้พูดเหนือกา
จ้า อ๋อนะเจ้า
อ่าพูดเหนือเลยนะคะ
อืมเจ้าวันลีเจ้า ดังตีฮูนะเจ้าวันลีเนี่ยเป็นผู้กตัญญูกตเวที เหมือนปีนอกหมู่เฮาเนาะเอ่อร่วมกตัญญูนะเจ้าหมู่เฮามีใจฮักร่วมกตัญญูนะเจ้าใครมีใจฮักยกมือขึ้นเจ้า ยกมือขึ้นหน่อยเจ้า อ่ามาม่าเจ้านับหัวเลยเจ้าตะกี้ข้าเจ้าบอกว่าไผ่บ่มีใจร่วมกตัญญูเนี่ยยกมือนะเจ้านับเลยทั้งชุดทั้งชุดทั้งชุดเลยนะเจ้า
ไม่ มันฟังไม่ออกอะเจ้า
อ๋อกระเจ้า
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อข้าขอสุมาตัวเจ้านึกว่าจะรวมหัว อ๋อเจ้าขอสุมาตัวแต่เจ้าก็ข้าเจ้าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เอ่อเชิดชูในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีเอ่อเหมือนติดจื่อของเขาครับร่วมกตัญญูนะเจ้า
อยากให้เขารู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด ผิด อะไร
อ่ะพูดนะครับคนสุดท้าย นี่
รู้สึกว่าขึ้นมาครั้งแรก โชคดี โดนถีบลงไป ขึ้นมาที่ครั้งที่สองก็โชคดี โดนเคาะหัว ทีแรกเราว่าจำไม่ได้พอเคาะหัวจำได้เลยอ้าว
เอานั่งเงียบไปทำไมขำกันนิดนึงสิ
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วมีคนที่สามมาอีกป่ะ
มาอีกแล้ว
อ๋อมันไม่หมดนี่อ่ะ
ยังยัง
อันนี้ลงไปนะคะ อ่าคนมาแล้วคนสุดท้ายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
กะส่งสองคนเผื่อพลาดอีกคนนึงอีกคนนึงได้ วันนี้ วันนี้ถ้าคว้ารางวัลใดรางวัลหนึ่งไม่ได้ ลงทุนลงทุนเช่าชุดมาแล้วต้องอย่างน้อยก็คุ้ม นุกคุณนะคะ ส่งจากยะลามือสั่นไปแล้วนี่ตื่นเต้น ยะลาส่งเข้าประกวดนะคะ นะจ๊ะ
เอานะฮะเอามาได้